ไม่ต้องสงสัยแล้วไฮโซพกเคลียร์ชัดหลังถูกจับตาจีบนางเอกดังโสดปุ๊บก็ถูกจับตามองรักครั้งใหม่ทันทีสำหรับไฮโซพกประธานวงนักธุรกิจชื่อดังอดีตหวานใจอั้มพัชราภาซึ่งเราจะเห็นว่าไฮโซพกไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆตามประสาคนโสดและมีช็อตอยู่ใกล้นางเอกสาวชื่อดังมารีเบรินเนอร์ล่าสุดไฮโซพกได้เปิดใจผ่านสื่อเคลียร์ชัดถึงประเด็นนี้โดยบอกว่างงภาพสตอรี่กับน้องมารีมาจากไหนขออยู่สนุกๆแบบนี้ของผมดีกว่าเพราะตอนนี้งานค่อนข้างเยอะกับมารีจริงๆก็แค่รู้จักเป็นเพื่อนรุ่นน้องเจอกันก็แค่สวัสดีตอนนี้ยังโสด 100% ไม่มีคนคุยกับมารีไม่ได้มีอะไรครับช่วงนี้ผมว่าอยู่แบบนี้ไปก่อนอายุไม่ได้น้อยแล้วคนต่อไปก็อยากจะให้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย